จะเป็นสัญญาณบอกว่า เราจะได้รัฐบาลที่มีเสียงข้างมากในการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง อย่างสมบูรณ์แบบ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ เราไม่ได้เกิดมาเป็นฝ่ายค้านนะ เราเกิดมาเพื่อเป็นรัฐบาลครับ เราเกิดมาเพื่อจะเป็นเครื่องมือของพี่น้องประชาชนครับ เราเกิดมาต้องการทำงานให้กับประชาชนครับ เป้าหมายสำคัญที่สุดคือให้ชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้นครับ พี่น้องที่เคารพครับ ครั้งหน้า ผมในนามหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และมวลมิตรสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่เคารพทุกคน สมาชิกครอบครัวเพื่อไทย ขอโอกาสครับ ขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทยได้แสดงศักยภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะได้นำพาพี่น้องประชาชนให้หลุดพ้นจากวิกฤตและหลุมดำที่ผมได้กล่าวไว้ เลือกเพื่อไทย ให้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะกลไกที่บิดเบี้ยวในรัฐธรรมนูญ เลือกเพื่อไทยเพื่อร่วมสร้างประชาธิปไตยที่สมดุล ด้วยรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนช่วยกันจัดทำขึ้นครับ เลือกเพื่อไทย แลนด์สไลด์อย่างถล่มทลายเพื่อคนไทยทุกคนครับ
หลังวันที่รัฐบาลประกาศ ยุบสภาค่ะ เราจะพัฒนา และออกนโยบายที่เป็นรูปธรรม เพราะเราพร้อมหมดแล้วค่ะ เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ที่เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยหนี้ มองไม่เห็นโอกาส ความหวังก็เหมือนจะหาไม่เจอ ให้กลายมาเป็นประเทศที่หาเงินได้ง่าย มีแต่ความหวังที่สามารถกลายเป็นจริงได้และไม่ต้องสิ้นหวัง เหมือนทุกวันนี้ค่ะ ประเทศไทยมีศักยภาพอีกเยอะดิฉันเชื่อพรรคเพื่อไทยเชื่อ คนไทยยังมีศักยภาพอีกมากมาย เรามาร่วมกันค้นหา มาร่วมกันพัฒนาและให้โอกาสคนไทยเหล่านี้ หมดเวลาขัดแย้งกันแล้วค่ะเราจะต้องคิดแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องดูว่าเราถนัดอะไรอยากพัฒนาศักยภาพอะไรนำศักยภาพเหล่านั้นมาเจียระไนให้กลายเป็นเพชรที่ส่องแสงจนคนทั้งโลกมองเห็นคุณค่าค่ะ มาช่วยกันสร้างเศรษฐี ไม่ให้มีแค่หยิบมือเดียวเหมือนในปัจจุบัน แต่ให้มีกันเยอะๆมากมาย นั่นก็คือการสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศไทยได้กลับมามีศักดิ์ศรีอีกครั้งค่ะ เรามั่นใจนะคะ ว่าถ้าพรรคเพื่อไทย ได้มีโอกาสบริหารประเทศ ถึงแปดปีเช่นนี้ เราจะไม่มีทาง เห็นปรากฏการณ์คนอยากย้ายประเทศค่ะ มากไปกว่านั้น คนที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ จะอยากกลับมาสร้างความมั่งคั่ง สร้างความเจริญ อยากจะกลับมาพัฒนาประเทศของเรา Reverse Brain Drain เป้าหมายต่อไป ของพรรคเพื่อไทย เราต้องแลนด์สไลด์ค่ะ เราต้องได้อำนาจรัฐทุกสิ่งที่ ได้กล่าวมาข้างต้นจึงจะเป็นจริงได้ขอบคุณค่ะ